ไม่ต้องทำยังไงแต่ในใจน้องนางมาของโอกาสและงามในเนื้อทองเธอช่างน่ามองจะไม่ละสายตาเวลาเธอยิ้มมันช่างสะกดใจขอเฟซไลน์ได้ไหมพี่อยากจะพูดจ้ามาชนแก้วกับพี่สักทีไม่กันและอย่าเห็นเธอยกกายเล่นหูเล่นตาพี่แทบจะเป็นบ้าตายแต่เกิดว่าน้องนั้นมีใจ
เป็นไงบ้างครับคุณพี่เสียง ใช้ได้อยู่เนาะ
ใช้ได้ครับ
โอเคเลยนะ มันเล่นง่ายพี่เล่นง่ายเล่นไม่ยากนะครับเอฟเฟกต์อย่างดีเลยอ่ะคุณพี่ลองลองดูนะลองลองอ่าเมื่อกี้ลองปรับลอง test ลองเล่นดูเลยจ้ะ
เช็ค one two ทดสอบหนึ่งสองสามสี่เช็คโลหนึ่งสามสี่เช็คทดสอบโลหนึ่งสองสามสี่
ถ้าดังไม่พอเล่น gain อันนี้ช่วยนะครับ
เช็คเช็คเช็ค one two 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 two
เยอะน้อยก็มาปรับตรงนี้ได้อีกนะครับ
ครับ
ของของแต่ละช่อง
เช็คทดสอบทดสอบโลหนึ่งสองสามสี่
เป็นไงฮะ
ใช่ยอดเลยครับ
นะ ได้เลยนะเอฟเฟกต์เก้าสิบเก้า เสียงนะครับ ดี บี เอส เก้าสิบเก้า เสียงนะครับ นะฮะก็สมราคา สามพัน กว่าบาทเนาะนะครับถือว่าไม่แพง ขอขอบคุณคุณพี่ด้วยนะครับครับ รอบเย็นเลยรอบปิดร้านเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะครับ เข้าไปที่ YouTube ร้านขายเครื่องเสียงลุงโลดหรือว่าเด๊นท์บางบ่อก็ได้นะฮะครับ สวัสดีครับ